เฮ้ยผีเสื้อมาเกาะ
Do I love you or am I just too afraid to leave?
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 4:40 นะคะ แล้วก็กำลังจะออกเดินทางกันแล้ว
Something waiting out there for us at the finish line. Can I have a second just to recollect my mind? Wait, I thought I saw my own face in the mirror, but it was your ugly mug. I could go back to being.
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
ไปหาอะไรทานกันดี
มีสิ่งดี
คิดถึงคิดถึงบะหมี่
ชายสี่ชายสี่มีเกี๊ยว
อันนี้เราก็ถึงไหนแล้วคะ
นครปฐมครับผม
อ่ะเราไม่ได้ไปนครนายกเหรอ เราจะไม่ได้กินบะหมี่โหน่งกันเหรอเนี่ย อันนี้ก็แวะพักรถที่นครปฐมกันนะคะ ก็เมื่อยมากเลยดูสิ
ใช้เวลาขับรถประมาณ1 ชั่วโมงในการมาถึงนครปฐม
ครับผม
Sympathy without letting all the demons in to talk to me. Wait, I wanna give this life
ถึงแล้ว
ตลาดโอปอย
but I just need a break from being so goddamn fucking paranoid. Paranoid. Everything and everyone's out to get me. Nobody's helping me, nobody should let me be paranoid. Paranoid.
นี่คือเมนูอะไรคะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรกะเหรี่ยง น้ำข้นรสเข้ม
ก๋วยเตี๋ยวไก่ อันนี้เป็นขนมจีนหยวกกล้วยนะคะ เป็นน้ำยาหยวกกล้วย มีแค่ที่นี่ เนี่ยคิดมาแล้ว ที่นั่งโรแมนติกมาก อร่อยเห็นไหม นี่หยวกกล้วย นี่คือหยวกกล้วยนะคะทุกคน มันก็คือ ขนมจีนน้ำยากะทิ นะ
อร่อย
อร่อย อร่อยครับ พนักงานเก็บจาน น่ารักมาก
Let me be paranoid.
ว่าไงคะพ่อหนุ่มชาอร่อยไหมจ๊ะ มอ มาชา
ตอนนี้เราก็อยู่น้ำตกเก้าโจนนะครับผม เดี๋ยวเราไปซื้อบัตร
เราจะไปเดินน้ำตก9ชั้น
น้ำตกเก้าโจนสวนผึ้ง เราจะไปดูว่าเดินถึงชั้น9หรือเปล่า
ชั้น9แน่นอน
เจ้าหัวขมำมาสิเดินไปถ่ายวิดีโอไปอย่างเงี้ย
I'm muddy as the Mississippi. Got a lot going on and I love staying busy, but I slow it down, watch it all unfold. Kick up my kickers while I'm waiting here on hold.
ก็จะมีเวลาเหนื่อยอะ
ก็มันเหนื่อยยังไงเดินช้า
ต้องเดิน ให้สม่ำเสมอ
เขาบอกว่าชั้น9มันจะมีผีเสื้อแล้วก็มีน้ำสีฟ้านะคะ แล้วก็อุ้ยเฮีย <laughs> เพิ่งเดินมาสภาพเปียกแล้วอะ เป็นยังไงบ้างคะทางนี้
โอ้ยสบาย
เออเก่งเก่ง
Dog woofing every day. Moon is getting bigger and I'm on a damn good day.
น้ำสะดุ้ง
จับผม อุ้ยคนนี้มันเป็นห่วงเขาด้วยเหรอเนี่ย เดินมาตั้งนานเพิ่งถึงชั้น3ค่ะทุกคนเย้ <laughs> ทำอะไรอ่ะ เย็นเหรอ ไหน
แค่เบียร์ได้เลยอะ
อุ้ยสวยมากเลยฟุตอ่ะ อู้เย็นมาก น้ำใสมาก ตาดาถึงชั้น4แล้วจ้า ดอกไม้เต็มเลยเต้น ว้าว ตอนนี้ก็ ถึงชั้น5แล้วนะคะกำลังนั่งพักเหนื่อยกันอยู่ ถึงแล้ว นั่นคือชั้น9ใช่ไหม มีสะพานข้ามด้วยเอ้ยในที่สุดก็เจอสะพานข้ามแล้วอะ คนผู้นำเดินป่าคนเก่งของเราเดินไวมาก
Parentheses.
หมดสภาพเลย อัปเดตตอนนี้ถึงชั้น9แล้ว เย้ ดีใจกัน เย้ <laughs> ถึงแล้ว มันอยู่กับเขานานมาก มันต้องเห็นเขาเป็นเจ้าหญิงแน่ เฮ้ย ผีเสื้อมาเกาะแกด้วยนะ ฉันดีใจด้วยนะ อ้าว มันไม่โฟอ่ะ ดีใจอะดิ
สีเหลืองด้วย
อย่างสีเหลือง เฮ้ย มันไม่ไปเลยอะ <laughs> สัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงที่เราเดินขึ้นมาถึงชั้น9แล้ว
หิวข้าว หิวข้าว
<laughs> จะกินอะไรดีคะ มาน้ำตกแบบนี้
เบียร์ช้าง
ส้มตำ รีวิวหน่อยค่ะ การมาเดินน้ำตกเก้าโจนเดินยากไหมคะ เผื่อคนที่จะมาตามรอย
ไม่ยากไม่ยาก แต่เดินดีๆระวังลื่น
เพราะเธอลื่นมาแล้วกี่ครั้งคะ
สอง
รองเท้ากันลื่นรองเท้ากันลื่นเวอร์ อันนี้ก็เป็นเพื่อนใหม่ เพื่อนใหม่ใช่ไหมโอ้ยมาหาเลย นี่ก็คือเพื่อนคนที่สองของเราเต้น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 โอ้ยทุกคนมาเล่นกับฉัน โอ้ยทุกคนมาเล่นกับฉันนะ เต้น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  โอ้ยยังไงครับ โอ้ยอ้อนมากนะ <laughs> โอ้ทางเข้าค่อนข้างที่จะมันมากนะคะ คือแมปอะขึ้นมาถึงนานแล้ว แต่นี่เข้ามาสักพักยังไม่ถึง มันไม่ใช่ทางที่เขาถมกันแล้วนะคะทุกคน โอ้ โอ้ย
เฮ้ยต้องมีวะ ไอแดงลูกพ่อ
ไอแดง สองสาม ถึงแล้ว
อันนี้เราก็อยู่ ไร่สายน้ำภูผาแคมปิ้งนะเรามาถึงเราฝนตกพอดีเลย
มากับฝนเวอร์ฝนตกแดดออกนะคะทุกคน รับบทผู้ประสบภัยไปแล้วจ้าเอามาจ้า ผู้ประสบภัยหนึ่งอีดาก จอดรถเรียบร้อยนะคะ เตรียมมากางเต็นท์กันแล้วค่ะ นี่ก็เป็น กระท่อมน้อยกอยใจที่เราจะมากางเต็นท์กันตรงนี้นะคะ กางตรงดินไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกกลัวน้ำซึม เข้า ก็อยู่ตรงนี้กันนะจ๊ะคืนนี้ เสร็จแล้วนะคะ เต็นท์ของเรา <laughs> อันนี้ก็จะเปิดมาเป็นวิวนี้ แล้วก็ วันนี้จะพา room tour <laughs> room tour เต็นท์ของเรานะคะ ฝั่งนู้นเป็นหน้าต่างเนาะ คุณจัดอะไรไว้ตรงไหน อันนี้คือที่นอนใคร ฝั่งนี้คือที่นอนของเราเอง อย่างเงี้ยนี่ของเรานี่ ชึด
อันนี้กางเกงใน
เฮ้ยโชว์กางเกงในเหรอ <laughs> มันอุบาทนะพอแกถอดเสื้อ <laughs> ตากผ้าแล้วหนึ่ง นี่ถังขยะที่ชาร์จพร้อมนะฮะ ตอนนี้เราก็จะไปเล่นน้ำ
ฝนตกก็ไม่กลัว
ไป เริ่มเลย เริ่มเลย อุ๊ยตอนกลางคืนจะต้องมีเปิดไฟตรงนี้แน่เลย อุ๊ยมีไอ้นี่ด้วยนะ ชิงช้า ว้าย I love ชิงช้ามากเลย ทำอะไรอ่ะ มันเกินมนุษย์มนามันอยู่คนเดียวทั้งทานนี้ <laughs> เออยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังพยายามอยู่นะฮะ <laughs> มาจากไหนเนี่ย โอ้ยวันนี้เขาจะมาอยู่กับเราในวันนี้ เขาจะมาอยู่กับเราในวันนี้ <laughs> ดีใจนะคะ มีคนดีใจ <laughs> บอกกล้องซิต่อไปเราจะทำอะไรกันต่อคะ
นอนครับ
<laughs> เพิ่งจะกี่โมงเองวะ กี่โมงวะ
5:30
จริงเหรอ
อืม
มันก็มืดไวเหมือนกันเนาะ
อืม อยู่บนเขา
โอ๊ย ไอเหนียวมันรอตายนี่ไปอะ
รอดไป
รอตายไอเนี่ยแชร์ไอเนี่ย
ต่อไปเราก็จะนี่
เริ่มเลย
เสียงลั่นป่า
ทุกคนรู้เลยนะคะ ว่า กำลังชิลอยู่ แกลองไอ้นี่ดิเอาแบบไปแช่ในน้ำอ่ะ ไม่ได้แดกไปนู่น <laughs> เป็นไง
เขาลองไปจับแล้ว น้ำอุ่น น้ำมันอุ่นแล้ว
เยี่ยว อันนี้เยี่ยวเด็ก นี่นะคะ หน้าที่ที่เขาตั้งใจทำคุณจงคุณกำลังทำอะไรอยู่คะ
แล้วก็กองไฟ มีกระดาษอะไร
เราจะมาดูกันค่ะว่า เขาจะจุดไฟได้สำเร็จหรือไม่ ก็ต้องสำเร็จแหละ
Sandy's dead in his rainbow hat and suspenders.
มาอีกแล้ว
She's passing
ผู้เฝ้าไร่ค่ะ
little pretender.
ว่าไงอ่ะ โอ้โหแมวตาอ้อนวอนออดอ้อนน่ารัก มาช่วยกันจุดไฟหน่อยเร็ว วิกฤตแล้วตอนเนี้ย จุดอะไรไม่ติดแล้ว เอาละ เผาแมววันนี้แหละ มีคนมาช่วยจุดไฟอะสิ เอ๊ะมีคนมาช่วยจุดไฟนะ โอ้ยรักกันสุดๆเลยเหรอ โอ้ยรักกันสุดๆเลยใช่ไหม นี่พี่จอมเขาก็ต้มไอ้คะนี่เสร็จแล้ว
Sandy's dead, and he's hoping for his rider. And up in the clouds,
ทีมให้กำลังใจ พี่โจมผู้ก่อไฟนะฮะ ให้กำลังใจ
โอ้ยแล้วมันนอนเกยเท้าไปเลยอ่ะ
สนิทกันแล้วค่ะ สนิทกันแล้วค่ะ
All of the hate on him she could render. Now for the two little pretenders. Now he's gone through the window. 'Cause that's where the good stuff is. And we'll be here with the wind on our faces, looking for Sandy in impossible places.
อร่อย
เรียบร้อยแบบ
เบียร์
อืม
รู้สึกดีแฮะ เฮ้ย <laughs> และแล้วก็สนิทกับพี่โจมแล้วค่ะ ยิ้มดีใจเอ้ย มานั่งผิงไฟด้วยกัน ค่ะมานั่งผิงไฟด้วยกันนะ
เรานอนเลยไหมล่ะเอามันเข้านอน
เออแต่มันจะนอนกับเราหรือเปล่า คืนนี้เราก็คงจะไม่ได้แปรงฟันซะแล้วเพราะคนนี้เขาไม่ยอมลุกจากตักเลย ไม่ว่าจะยังไงก็ไม่ยอมลุกเด็ดขาดแต่คนก็ง่วงจะตายแล้ว
พี่จะนอนแล้วนะ
<laughs> แล้วพี่เขาจะนอนแล้วค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ไปแปรงฟันก่อนโอเค แกขยับขาเร็วเข้า ขยับขาเร็ว
มันไม่กระดิกเลยดูดิ
มันไม่กระดิก
ดูดิ
ดูดิขยับขาแล้วก็ไม่กระดิกโอ้อยากนอนกับพี่เขามากโอ้รักมาก รักมากใช่ไหม โอ้ยโอ้ย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะคะเราจะตื่นไปใส่บาตรที่ตลาดโอ๊ะป่อย พี่จอม เย้ โหหมอกโคตรเยอะอ้าวเฮีย <laughs> หนาวไหมคะ
นานมาก
หนาวสิ หมวกเปียกเลย <laughs> ขึ้นฟ้าเลยนะคะ
แรงเต็มไอ บินมาตาย เต็มถนนเลย
เจ้าถิ่นเต็มเลยโอ้โหกี่ตัวกันเนี่ย <laughs> ตื่ตื่นเช้าเชียว
เอารองเท้า
นี่เราก็ได้มาแล้วนะฮะชุดใส่บาตรไหนโชว์สิโชว์กล้อง ดมทำไม นี่ได้ดอกไม้กับชุดใส่บาตรแล้ว ไม่คิดจะพูดอะไรเนี่ยเหรอ
ไม่พูดหนาวไม่อยากพูดอะไร
โอเคแล้วเราก็
ง่วงเลย
จะไปรอใส่บาตรกันนะคะ โอ้คนมาจองที่นั่งเพียบเลย แล้วเราเช้าเช้าก็ต้องกินกาแฟ ร้อนๆ นมร้อนๆ อร่อยไหมคะ
And the palms of your hands, they were in my hair. And you told me, don't worry, just be here. Stretched out on the floor, looking crooked at the door where I saw you off. Tried to make out your face from the parking lot. Thought I'd know what to say, but I could hardly talk.
ทางมันเริ่มแล้วค่ะคุณผู้ชม คุณกิติ ถ้ามันขับยากมากเราเดินขึ้นไปกันนะโอ เคน่ากลัว เชี่ย
ลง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 
อีเหี้ย
เป็นไร
เปล่าตกใจเฉยๆแล้วอัดพอดีจอดรถไว้นี่ไหม แก จอดรถไว้นี่แหละ จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยแล้ววันนี้ และแล้วเราก็ขึ้นไม่ไหวค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ลาแล้วแก้วตา <laughs> ฉันยอมแพ้
Feels like a lot's going wrong. Woke up in the night to a song that reminded me of the long winding one that you used to own. And you were there
นี่คือคนปอดดำ 2023 ปอดดำ ไปเลย <laughs> บายบายไล่ใส่น้ำภูผา เดี๋ยวจะมาหาใหม่นะ บายบาย เก็บของแล้วจะกลับแล้วจ้า แกล่ำลาหน่อย เราจะออกจากที่พักกันแล้ว
ตอนนี้เวลา
บ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมง 30 นาที อุณหภูมิอยู่ที่ 22 ฟาเรนไฮต์
เออ เมกะเฮิรตซ์นะ
เราจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับผม ตอนนี้เราเก็บของเสร็จแล้ว สตาร์ทรถรอแล้วด้วย
ไม่อยากกลับได้ไหม
ได้ ก็ไปเดี๋ยวเขาเก็บของเสร็จแล้ว
ค่ะก็เดี๋ยวจะกลับกันแล้วแหละ แต่ว่า เราจะมีไปแวะวัดที่เราแรนดอมมาด้วย สักหนึ่งวัดก่อนกลับบ้าน เอาฤกษ์เอาชัย ไปกันเลย บ๊ายบายไล่ใส่น้ำ โอ้โห หมาวัดนี่มันใจดีจริงๆ มาแล้วพร้อมกระบวนหมาหมาแมวแมว โอ้ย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  ชื่ออะไรคะ โอ้ย
ชื่อชมครับโอ้ย
พี่จอมสวัสดีค่ะ โอ้ยน้องดามิขี้อ้อนมากนะ มีหมาน้อยอีก2ตัวตรงนู้นด้วยแล้วก็ขนนุ่ม ต้อนรับดีมาก อุ้ยมันรักกันด้วยนะ หมาแมวรักกันน่ะ
นี่แดง นี่แดง
ไปแล้ว
นี่ดำ ดำดำดำ
แล้วก็มาแวะหลบฝนพอดีนะฮะ โอ้ยมานั่งโอ้ยมานั่งเขาเหรอ มาหาเหรอ โอ้ยมาหาพี่โอมน่ารักมาก
Please don't laugh, only half of what I said was Joe.
ผู้ประสบภัยว่า ประสบภัยอย่างหนัก
Kahlua shooter, DUI scooter, with a rolling start on the hill, 'cause morning's trying to kill me. This morning wants to kill me.
Beauty blogger วันนี้ ดีจังเลยนะคะ ได้มาทาครีมในพื้นที่ธรรมชาติ
คือบรรยากาศนี่สวยจนลืมปวดขี้สวยจนลืมปวดขี้
Yeah, you know I love.